ไม่มีเครื่องเชื่อมก็ซ่อมของได้ง่ายๆแค่มีนี้ นี่คือลวดเชื่อมรุ่นใหม่สุดพิเศษ เชื่อมได้ทุกวัสดุทองเงินทองแดงเหล็ก อลูมิเนียม ซ่อมสายไฟอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็ใช้ได้ ใช้งานง่ายแค่จุดไฟด้วยไฟแช็กก็เริ่มได้ ใช้หลักการเผาไหม้ตัวเองเชื่อมชิ้นงาน ใช้ง่าย เชื่อมแน่น แอร์รถถังน้ำหลังคาเหล็กหม้อต้มน้ำรั่ว ซ่อมได้ทันทีด้วยลวดเชื่อมนี้ พิเศษ 12 แท่งแค่ 9.9 บาท รีบสั่งด่วนเก็บไว้ซ่อมของฉุกเฉิน
ไฟแช็กเพียงอันกับลวดเชื่อมพิเศษแบบนี้ สามารถเชื่อมโลหะได้ทุกชนิดทั้งทองเงินเหล็กทองแดงอลูมิเนียม ถ้ารถมีรอยรั่วที่ถังน้ำหรือถังน้ำมัน อย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนใหม่ ใช้ลวดเชื่อมนี้ซ่อมได้จุดเชื่อมจะแข็งมากเมื่อแห้ง และทนทานไม่แตกหักง่าย ลวดเชื่อมพิเศษแบบนี้ยังมีคนไม่รู้จักมากนัก แค่ใช้ไฟแช็กจุดให้ร้อน ก็ซ่อมรอยรั่วถังน้ำ ถังน้ำมันรถทุกประเภทได้ หลังจากลวดเชื่อมเย็นตัวลงจะแข็งแกร่งทนทานมาก
ผลิตภัณฑ์ใหม่ประเภทหนึ่งของลวดเชื่อมกำลังทำให้ช่างเชื่อมตกงาน ผลิตภัณฑ์นี้ถูกเรียกว่าพระเจ้าแห่งการซ่อมแซมการรั่วไหล สามารถซ่อมแซมได้เกือบทุกอย่าง เช่นหม้อน้ำทองแดงเหล็กอลูมิเนียมท่อพลาสติกก๊อกน้ำท่อโลหะ ตู้เย็นท่อไอเสียไม้เป็นต้น วิธีการใช้ก็ง่าย เพียงจุดไฟด้วยไฟแช็ก หลังจากเชื่อมแล้วก็จะมีความแข็งแรงมาก แม้ว่าวัว 10 ตัวจะดึงก็ไม่หลุด และไม่ต้องกังวลเรื่องค่าไฟฟ้า สามารถใช้งานได้ 20 ปี ผลิตภัณฑ์นี้แทบจะไม่เกิดประกายไฟและไม่ขูดพื้น แต่ความแข็งแรงของการเชื่อมมากกว่าเครื่องเชื่อมแบบเก่า 3 เท่า นอกจากนี้ยังไม่ละลายที่อุณหภูมิสูง และไม่แตกที่อุณหภูมิต่ำ ผู้เริ่มต้นก็สามารถใช้ได้ง่าย วันนี้มีงานครบรอบ 8 ปีของผู้ผลิต ซื้อเก็บไว้บ้างเถอะ สักวันหนึ่งอาจจะได้ใช้ หากสั่งซื้อวันนี้จะได้รับการรับประกันคุณภาพ 10 ปี และหากไม่มีผลยินดีคืนเงินเต็มจำนวน
ผลิตภัณฑ์ใหม่ประเภทหนึ่งของลวดเชื่อมกำลังทำให้ช่างเชื่อมตกงาน ผลิตภัณฑ์นี้ถูกเรียกว่าพระเจ้าแห่งการซ่อมแซมการรั่วไหล สามารถซ่อมแซมได้เกือบทุกอย่าง เช่น หม้อน้ำทองแดง เหล็กอลูมิเนียม ท่อพลาสติก ก๊อกน้ำ ท่อโลหะ ตู้เย็น ท่อไอเสียไม้ เป็นต้น วิธีการใช้ก็ง่าย เพียงจุดไฟด้วยไฟแช็ก หลังจากเชื่อมแล้วก็จะมีความแข็งแรงมาก แม้ว่าวัว 10 ตัวจะดึงก็ไม่หลุด และไม่ต้องกังวลเรื่องค่าไฟฟ้า สามารถใช้งานได้ 20 ปี ผลิตภัณฑ์นี้แทบจะไม่เกิดประกายไฟและไม่ขูดพื้น แต่ความแข็งแรงของการเชื่อมมากกว่าเครื่องเชื่อมแบบเก่า 3 เท่า นอกจากนี้ยังไม่ละลายที่อุณหภูมิสูงและไม่แตกที่อุณหภูมิต่ำ ผู้เริ่มต้นก็สามารถใช้ได้ง่าย วันนี้มีงานครบรอบ 8 ปีของผู้ผลิต ซื้อเก็บไว้บ้างเถอะ สักวันหนึ่งอาจจะได้ใช้ หากสั่งซื้อวันนี้จะได้รับการรับประกันคุณภาพ 10 ปี และหากไม่มีผลยินดีคืนเงินเต็มจำนวน